สุดยอดเลยคักหลายทั้งหมดได้อยู่8ตัว8ตัวแล้วเขาได้หนูวาย3ตัวหนูฟาน2ตัวแล้วก็หนูหนา3ตัวนะสวัสดีตอนเช้าอีกเช่นึงอันนี้คือกับดักที่เขาได้ใส่เมื่อวานนี้แล้วก็มันเัาจะรุ่นน้ำกันเนาะว่ะ มันจะถึอหรือบออันนี้คือตัวตุนเนาะมันจะมาลุ่นํำกันโอ้สุดยอดสุดยอดทักหลาย คักไลยคักลยกลยสุดยอดเลยคักลลยอันนี้คือหูนะหูขักคักขัก,ขกสุดยอด สบายดีอันนี้คือธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนะปัจจุบันเนี่ยจะไม่ยามมำเบนกับดักหนูว่าเฮาได้ใส่ไปนั่นมื้อน,นี้เฮาจะได้หนูจักตัวโอเคเฮาจะไปเบ่งนำกันเลยอื้มหนจดจมีตัว ตัวบัวใหญ่ป n นได้ตัวน้อยอันนี้เป็นนูวายเนาะดูนี่บัเห็นกลับแล้วจะถดูบได้ตัวน้อยตัวนี่เนาะ ตัวน้อยหนึ่งตัวน้อยหนึ่งตัวบัวใหญ่นะมันนี่มันเต็นหนูน้อยหนึ่งตัวโอ้ได้หนึ่งตัวหนูน้อยครับกัง เปหนูน้อยเนาะบนใหญ่นี่เป็นนูฟานนหนูฟานบนใหญ่เนาะเป็นหนูหน้อยนนอยันน,น,อยอนนี้ได้อีกหนตัวตัวน,นี้เป็นหนูวายเนาะหนูวายแต่ว่ามีตัวอื่นมากิน ตัวยังมากินนี่วูคือ้กันเนาะนี่ได้มาอีกต่วอัวนี่จะเป็นนูไวน์นูไวน์ด้ดวยนูไว ได้อีกหนึ่งตัวแต่ว่าตัวน้อยเนาะได้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวน้อยเนาะโอเคอันนี้คือผลงานของเมือนี่เนาะทั้งหมดได้อยู่แปดตัวแปดตัวแล้วเขาได้หนูวายสามตัว หนูฟานสองตัวแล้วก็หนูนาสามตัวนะ